การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเปิดให้บริการระบบชำระค่าผ่านทางด้วยเทคโนโลยี EMV Contactless บนทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์รองรับทั้งหมด 15 ด่าน 75 ช่องทาง เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกในการชำระค่าผ่านทาง ให้ผู้ใช้ทางพิเศษ ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยมีขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ขับรถเข้าช่องชำระค่าผ่านทางด้วยเงินสด ลดกระจก แจ้งช่องทางที่ต้องการชำระแก่เจ้าหน้าที่ และแตะบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์ Contactless เพียงแค่นี้ก็ชำระค่าผ่านทางได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่ ทั้งยังเป็นรูปแบบการชำระเงินที่เป็นมาตรฐานระดับสากล เพิ่มความสะดวกช่วยลดการสัมผัส และใช้เวลาน้อยกว่าการชำระค่าผ่านทางด้วยเงินสด สามารถช่วยลดปริมาณจราจร บริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษได้เป็นอย่างดีค่ะ สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย